นี่คือปารีสเบนเน็ตอายุ สิบสาม ปี เขาปฏิเสธที่จะทำ ซี พี อาร์ ให้กับน้องสาววัยสี่ขวบของเขาเอลล่า เจ้าหน้าที่ เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง ขอร้องเขา ให้พยายามช่วยชีวิตน้องสาว แต่เหตุผลจริงๆที่พี่ชายไม่ยอมให้ความร่วมมือ เพราะเขากำลังปกปิดความลับที่น่าตกใจที่สุด ห้าชั่วโมงก่อนที่เด็กอายุ สิบสาม ปีโทรหา เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง เอลล่ากำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุข กับพี่ชายของเธอ และแม่เลี้ยงเดี่ยวชาริตี้เบนเน็ต พี่น้องทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน พี่ชายคอยดูแล น้องสาวตัวน้อยของเขาเสมอ มักเฝ้ามองเธอขณะหลับ และปกป้องเธอด้วยความรักทั้งหมด อาอา เด็กหญิงตัวน้อยชื่นชมพี่ชาย และเชื่อใจเขาด้วยหัวใจทั้งดวง แต่ในคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด ทุกอย่างเปลี่ยนไป เย็นวันนั้นพี่เลี้ยงเด็กกลับบ้านก่อนเวลา ขณะที่แม่ยังทำงานอยู่ ปล่อยให้เด็กวัยสี่ขวบและ สิบสาม ขวบอยู่บ้านคนเดียว และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาที เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง ได้รับสายโทรศัพท์ที่น่าตกใจที่สุด จากพี่ชาย ขณะที่ตำรวจและบุคลากรทางการแพทย์รีบไปยังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง สามารถโน้มน้าว พี่ชายให้ทำ ซี พี อาร์ ให้น้องสาว แต่ปัญหาคือ ปารีสกำลังโกหกเจ้าหน้าที่ เขาแค่แซงทำ ซี พี อาร์ ให้กับน้องสาวตัวน้อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบอย่างอบิลีนเท็กซัส ชาริตี้ลีเบนเน็ตกำลังเลี้ยงลูกชาย ปารีสเบนเน็ตวัยหกขวบ ตั้งแต่เด็กปารีสแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะและฉลาดสูง ด้วย ไอ คิว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เขาเรียนเก่งในโรงเรียน และเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆ สำหรับชาริตี้เขาคือลูกที่สมบูรณ์แบบ และพวกเขาคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป ก่อนที่ปารีสจะเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พ่อของเขาประสบภาวะทางจิตใจทรุดโทรมอย่างรุนแรง ปล่อยให้ชาริตี้ที่กำลังตั้งครรภ์อายุน้อยเลี้ยงลูกคนเดียว ถูกทิ้งให้อยู่โดยไม่มีคู่ครองเคียงข้าง และได้รับการสนับสนุนน้อยจากแม่ของเธอเองไคล่า ชาริตี้ยืนหยัดคนเดียว แต่แทนที่จะพังทลาย เธอพบความกล้าหาญ เธอทุ่มเททุกอย่างที่มีในการเลี้ยงลูกชายตัวน้อย มุ่งมั่นที่จะให้ความรัก และความมั่นคงที่เธอไม่เคยได้รับ แม้จะมีความท้าทาย แต่สิ่งต่างๆกำลังดีขึ้น ชาริตี้และปารีสพัฒนาความผูกพันที่แข็งแกร่งและสวยงามในฐานะครอบครัวสองคน สี่ปีผ่านไป และตอนนี้บทใหม่ที่ไม่คาดคิดกำลังจะเริ่มต้น ครอบครัวกำลังจะเติบโต และครั้งนี้กับน้องสาวคนใหม่สำหรับปารีส สิบสอง เมษายน สองพันสอง เอลล่าเบนเน็ตเกิด ฉันจำได้ว่าวางเอลล่าไว้ในอ้อมแขนเขา และเขากำลังมองลงไปที่เธอ และฉันแบบ รอดูปฏิกิริยาว่าจะเป็นยังไง และเขายิ้มกว้างมาก และเขาบอกฉันว่า โอ้แม่จ๋าเธอสวยจัง ขณะที่ลูกๆโตขึ้น ชาริตี้อดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างลูกทั้งสอง เอลล่าเป็นเด็กที่มีชีวิตชีวาดื้อรั้นสังคมดี เด็กประเภทที่สามารถทำให้ทั้งห้องสว่างไสว ส่วนปารีสเงียบและเก็บตัวมากกว่า เขามักอยู่กับตัวเอง และสนุกกับเวลาคนเดียว ด้วยการอ่านและวาดรูปเป็นงานอดิเรก แต่ใต้ธรรมชาติที่สงบและอิสระของเขา ปาริสรับบทบาทพี่ชายได้อย่างสวยงาม เขารักน้องสาวด้วยหัวใจทั้งดวง และทั้งสองกลายเป็นคู่หูที่แยกจากกันไม่ได้ เอลล่าชื่นชอบปารีสมาก อะไรก็ตามที่ปารีสทำเอลล่าต้องทำตาม ปารีสจะเลือกเสื้อผ้าให้เธอทุกวัน เขาเป็นที่ปรึกษาแฟชั่นของเธอเธอบอก นี่คือปารีสเบนเน็ตรายงานสด นี่คือบ่อลูกบอลของเอลล่า รายงานสดจากบ่อลูกบอลของเอลล่า ผู้ต้องสงสัยเรื่องผ้าอ้อมสกปรกกำลังสร้างผ้าอ้อมสกปรก เอลล่า ชาริตี้ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสองคน มีภาระมากยิ่งขึ้น เธอทำงานสองที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ เพื่อให้พอใช้จ่าย ความกดดันสูง แต่เป้าหมายเดียวของเธอคือทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้ปารีสและเอลล่ามีชีวิตที่ดีที่สุดที่สมควรได้รับ แม้จะมีตารางงานที่ยุ่ง เธออุทิศเวลาว่างทั้งหมดให้ลูกๆ ชีวิตดีสำหรับครอบครัวเล็กๆ แต่สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด เป็นวันซูเปอร์โบว์วันอาทิตย์ ค่ำคืนที่น่าตื่นเต้นและยุ่งมากสำหรับแฟนกีฬา ชาริตี้ที่ทำงานในบาร์กีฬาท้องถิ่น ถูกกำหนดให้ทำงานสองกะ เพื่อรับมือกับลูกค้าจำนวนมาก ดังนั้นเธอจึงจ้างพี่เลี้ยงเด็ก และปาริสวัย สิบสาม ปี และเอลล่าวัยสี่ขวบ บาร์แน่นขนาด และชาริตี้ทำงานหนักตลอดค่ำ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงจนกว่าเธอจะออกงาน และกลับบ้านไปหาลูกๆ แต่ทันใดนั้น ตำรวจเดินเข้ามาในบาร์ และเริ่มถามพนักงานเกี่ยวกับชาริตี้ ราวเที่ยงคืน ตำรวจอยู่ที่หน้าประตู พวกเขาไปที่ห้องผู้จัดการ พวกเขาเรียกชื่อฉัน พวกเขาบอกฉันว่าลูกสาวฉันได้รับบาดเจ็บ และฉันแบบ คุณต้องพาฉันไปหาเอลล่าตอนนี้ ชาริตี้อยู่ในภาวะช็อก พวกเขาออกจากบาร์อย่างรวดเร็ว และตำรวจพาเธอกลับบ้าน สมองเธอหมุนติ้ว เธอพยายามสงบสติอารมณ์ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับลูกๆ และโดยเฉพาะเอลล่า ชาริตี้พยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่คิดถึงสิ่งเลวร้ายที่สุด แต่สีหน้าจริงจังของตำรวจ รวมกับความเงียบที่น่าอึดอัด ทำให้เธอหนาวสันหลัง เมื่อพวกเขามาถึงในที่สุด ชาริตี้เห็นบ้านเธอถูกกั้นด้วยเทปกั้น และล้อมรอบด้วยคนจำนวนมาก ตำรวจทุกที่ รถข่าวเพื่อนบ้าน ทั้งถนนสว่างไสว ในขณะนั้น ชาริตี้รู้ว่ามีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้น ไม่สามารถถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดอีกต่อไป เธอขอร้องตำรวจ ร้องขอให้พวกเขาบอกเธอ สิ่งที่พวกเขาดูเหมือนกลัวที่จะเปิดเผย และนั่นคือตอนที่โลกทั้งใบของเธอพลิกคว่ำ เอลล่าเสียชีวิตแล้ว ชาริตี้สูญเสียสิ้นเชิง ขณะที่เธอมองร่างของเอลล่า ถูกหามออกจากบ้านครอบครัว ภาพนั้นมากเกินกว่าจะรับไหว เธออยู่ใน ถุงศพ ซิปขึ้นถึงคาง เธอมีเลือด ไหลออกจากปาก ฉันเริ่มกรีดร้อง ว่าฉันเสียใจที่ไม่ได้อยู่ที่นั่น พวกเขาพาเธอไป และจากนั้นฉันจำได้แค่ ล้มลง หลังจากเห็นร่างไร้ชีวิตของเอลล่า เธอรวบรวมความกล้าหาญในที่สุด หันไปหานักสืบและถาม ลูกชายฉันอยู่ไหน เกิดอะไรกับปารีส พวกเขาบอกเธอว่าปารีสอยู่ที่สถานีตำรวจแล้ว รอเธออยู่ เธอถอนหายใจโล่งอก เมื่อได้ยินว่าปารีสยังมีชีวิตและสบายดี แต่ขณะที่เธอขึ้นรถตำรวจ เพื่อไปรวมตัวกับลูกชาย บางอย่างรู้สึกผิดปกติ มีบรรยากาศเย็นชา รอคอยอย่างกระวนกระวายที่จะมาถึง สมองชาริตี้เต็มไปด้วยคำถาม และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือลึกๆแล้ว บางอย่างเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ รู้สึกคุ้นเคยอย่างแปลกประหลาดสำหรับชาริตี้ ความรู้สึกที่น่าขนลุกว่าประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอย และนั่นเพราะสามสิบปีก่อน เมื่อชาริตี้ยังเป็นเด็ก ครอบครัวเธอถูกฉีกขาดด้วยการฆาตกรรม เขตคอบจอร์เจีย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชาริตี้เพิ่งอายุหกขวบ เมื่อพ่อและแม่เจมส์และไคล่า บริหารอาณาจักรขนส่งที่เฟื่องฟู พวกเขาจัดการกับการขนส่งและสินค้าทั่วประเทศ อุตสาหกรรมที่ทำเงินพันล้านต่อปี แต่เบื้องหลังชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบและความสำเร็จ การแต่งงานของพวกเขากำลังเสื่อมโทรม หลังจากปีแห่งความวุ่นวาย ความสัมพันธ์ที่ผันผวนจบลงด้วยการหย่า ปล่อยให้ลูกคนเดียวชาริตี้ ติดอยู่ตรงกลางของการต่อสู้ อย่างไรก็ตามพ่อแม่ของชาริตี้เชื่อมต่อกันอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจ ในวันที่ เก้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และตัดสินใจบินไปลาสเวกัส แต่งงานใหม่ในพิธีที่รวดเร็ว ชั่วขณะหนึ่ง ชาริตี้หวังว่าชีวิตพวกเขาจะมั่นคงอีกครั้ง แต่ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ น้อยกว่าสามวันหลังจากแลกคำสาบาน พ่อของเธอเจมส์ถูกพบเสียชีวิตในบ้านครอบครัว เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาบันทึกบาดแผลกระสุนสามแห่งที่ศีรษะ หัวใจ และหลัง การฆาตกรรมเจมส์ชัดเจนว่าเป็นการโจมตีเป้าหมาย และความสงสัยตกอยู่ที่เจ้าสาวใหม่ แม่ของชาริตี้เองไคล่า การคาดเดาเพิ่มขึ้น เมื่อชื่อไคล่าถูกใส่กลับในพินัยกรรมของเจมส์หลังจากการแต่งงานกระทันหัน เพราะนั่นหมายความว่าถ้ามีอะไรเกิดกับเขา ไคล่าจะได้รับการควบคุมบริษัททั้งหมด พร้อมกับทรัพย์สมบัติ นักสืบยังพิจารณา ว่าการฆาตกรรมของเขาอาจเป็นการสังหารมืออาชีพ เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมองค์กร และจากนั้น เสียงกระซิบดังขึ้น ข่าวลือแพร่สะพัดว่าไคล่าจ่าย ห้าหมื่น ดอลลาร์ เพื่อให้เขาถูกประหาร นักสืบรีบสอบปากคำเธอ เกี่ยวกับสัญญาฆาตกรรม และไคล่ายอมรับว่าเธอถามเกี่ยวกับมัน แต่ยืนยันว่าเป็นเพียงความอยากรู้ โดยไม่มีเบาะแสอื่น ไคล่ากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักอย่างรวดเร็ว และอัยการใช้เวลาสี่เดือนถัดไป สร้างคดีต่อเธอ ก่อนจะพาเธอขึ้นศาล เป็นเวลา สิบเอ็ด วัน ขณะลูกขุนฟังข้อกล่าวหาและหลักฐานทั้งหมด หรือขาดหลักฐาน และคำตัดสินคือไม่ผิด ไคล่าเดินออกจากศาลอย่างอิสระ ในสายตาหลายคน เธอเอาชนะโอกาสได้ ฆาตกรไม่เคยถูกพบอย่างเป็นทางการ และอาวุธไม่เคยถูกกู้คืน ไคล่ากลับสู่ชีวิตหรูหรา ตอนนี้ควบคุมอาณาจักรธุรกิจอย่างสมบูรณ์ เธอเริ่มเลี้ยงชาริตี้คนเดียว หลังจากการพ้นผิดของแม่ ชาริตี้เติบโตขึ้นด้วยความหลอกหลอนจากการสูญเสียพ่อ ทุกคนรอบตัวเธอเชื่อ ว่าแม่ของเธอเองคือฆาตกรของพ่อ และไม่ว่าทุกคนจะพยายามปกป้องชาริตี้จากความเป็นไปได้นั้นแค่ไหน มันตามเธอ เพื่อนร่วมชั้นจะล้อเลียนเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กๆจะเดินมาบอก โอ้ฉันได้ยินว่าแม่เธอฆ่าพ่อเธอ มันเป็นสิ่งที่ปรากฏตลอดในชีวิตฉัน ในขณะเดียวกันที่บ้าน ชาริตี้รู้สึกถูกทอดทิ้งจากแม่ ด้วยการขาดพ่อ แม่ของเธอไคล่า ตกอยู่ในวิถีชีวิตฟุ่มเฟือยและประมาท ดื่มและเสพยา ขณะที่บริหารธุรกิจครอบครัว ไม่มีเวลาสำหรับชาริตี้ตัวน้อย ไคล่ายืนยันต่อไป ว่าเธอไม่ได้ฆ่าสามี พ่อของชาริตี้ และว่าเธอถูกใส่ร้าย แต่ไม่ว่าความจริงคืออะไร ความสัมพันธ์ ระหว่างแม่และลูกสาวยังคงตึงเครียด ปีผ่านไป ชาริตี้มุ่งเน้นการศึกษา ในที่สุดจบมัธยมด้วยเกียรตินิยม แต่แม้จะประสบความสำเร็จ ความรักที่เธอปรารถนาจากแม่ยังขาดหาย ใต้รูปลักษณ์สงบ เธอกำลังปกปิดความลับ ความกดดันการสูญเสียพ่อ และปีแห่งความเหงาในที่สุดตามทันเธอ และเธอมองหาวิธีอย่างสิ้นหวัง เพื่อทำให้เสียงรอบตัวเงียบลง สี่ปีถัดไป ชาริตี้จะต่อสู้กับการติดยา แต่ตอนอายุสิบแปด เธอตัดสินใจเริ่มต่อสู้กลับและเลิกยา ด้วยชีวิตใหม่ ชาริตี้ลุกขึ้นยืน และได้รับปริญญามหาวิทยาลัย ในจิตวิทยาพัฒนาการครอบครัว การแสวงหาจุดมุ่งหมายของเธอแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อเธอพบว่าตั้งครรภ์ลูกชาย ตอนนั้นเอง บทใหม่ได้เริ่มต้น ปาริสเกิด และต่อมาลูกสาวตัวน้อยเอลล่า แม้ว่าการเป็นแม่จะให้โอกาสครั้งที่สองแก่ชาริตี้ เธอไม่เคยก้าวข้าม และเยียวยาจากบาดแผล ที่เธอได้รับตอนเด็ก ความสัมพันธ์ระหว่างชาริตี้และแม่ของเธอเองไคล่า ยังคงซับซ้อน และความเจ็บปวดจากความตายของพ่อ สะท้อนตลอดปี ตอนนี้ความเจ็บปวดเดียวกันกลับมาและรุนแรงกว่าเดิม หลายทศวรรษต่อมาในคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด ขณะที่เธอจูบหน้าผากเอลล่าเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เด็กหญิงตัวน้อยจะถูกนำไปในถุงศพ หลายชั่วโมงหลังจากร่างเอลล่าถูกนำไปตรวจสอบ ชาริตี้นั่งด้านหลังรถตำรวจ และรออย่างกระวนกระวายขณะที่พวกเขาจอดที่สถานีตำรวจ ความตึงเครียดชัดเจน และเธอไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร เมื่อมาถึง เธอถูกนำเข้าห้องสอบสวน และตอนนี้ครั้งแรกนับตั้งแต่เอลล่าเสียชีวิต เธอเห็นลูกชายปารีสยืนอยู่สุดห้อง และเมื่อฉันเห็นเขา สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกคือ ดีใจมากที่เห็น ลูกของฉัน เพราะเขาเป็นคนเดียวที่เหลือ ฉันเริ่มกอดเขา และร้องไห้ ร้องไห้นานมาก และจากนั้นฉันตระหนักในบางจุด ว่าเขาไม่ได้กอดฉันตอบ และนั่นคือตอนที่ทุกอย่างหยุดสมเหตุสมผล ความเย็นชาของปารีสต่อแม่ของเขาเอง และความตายของน้องสาว รู้สึกน่าขนลุกอย่างยิ่งสำหรับชาริตี้ บางอย่างผิดปกติมาก ขณะที่นักสืบเข้ามาและเริ่มสอบสวน พวกเขาไม่รู้เลยว่าอาชญากรรม และปารีสน่าตกใจขนาดไหน คืนนั้นประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ราวสองชั่วโมงก่อนสาย เก้าถึงหนึ่งถึงหนึ่ง เด็กๆอยู่ที่บ้าน เมื่อปารีสดึงพี่เลี้ยงเด็กไปด้านข้างอย่างกระทันหัน และโน้มน้าวให้เธอกลับบ้านก่อน อ้างว่าแม่กำลังกลับบ้านเร็วกว่าที่วางแผน และที่อายุ สิบสาม ปี เขารับผิดชอบพอที่จะดูแลเอลล่า จนกว่าเธอจะมาถึง ทั้งสองอย่างไม่จริง ไม่กี่นาทีต่อมา เด็กทั้งสองถูกทิ้งไว้คนเดียวในบ้าน สิ่งต่างๆเร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนตื่นตระหนกและร้องไห้ ปารีสดูเหมือนไร้ซึ่งทางช่วยเหลือต่อเจ้าหน้าที่ อีกฝั่งสาย เธอเร่งให้เด็กวัยรุ่นทำ ซี พี อาร์ ข้อเสนอที่เขาเริ่มปฏิเสธ ยืนยันว่าสายเกินไป เจ้าหน้าที่ถูกบังคับให้ขอร้องเขา เพราะเธอเชื่อว่าเวลากำลังหมดสำหรับเด็กหญิงตัวน้อย แต่โดยไม่รู้ตัว มันสายเกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อ นำทางเขาผ่านขั้นตอน ขณะรอเจ้าหน้าที่มาถึง แต่เมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาพบเอลล่านอนคว่ำหน้า หมายความว่าไม่มีสัญญาณ ว่าใครทำ ซี พี อาร์ ให้เธอ ตลอดเวลาที่ปาริสคุยโทรศัพท์ เขาแค่แซงทำ เขาไม่เคยพยายามช่วยชีวิตน้องสาวจริงๆ ฉันไปหาเขาในคืนนั้น ฉันแบบ ฉันไม่เชื่อเธออีกแล้ว ฉันคิดว่าเธอฆ่าน้องสาวโดยตั้งใจ ทันใดนั้น เขาเปลี่ยนเป็นคนละคน เหมือนเขาไม่ต้องรักษาการแสดงอีกต่อไป เขามองฉันและพูดว่า พวกแกโง่ชิบหาย เขาหัวเราะเยาะฉัน ตอนโตขึ้น ปารีสดูเหมือนเด็กอัจฉริยะเงียบๆ และเด็กมีมารยาทดี ห่วงใยและดูแลน้องสาว แต่ตอนนี้ชาริตี้มองย้อนกลับด้วยความสยดสยอง และสงสัยว่ามีอะไร มากกว่าที่เห็นกับปารีส สัญญาณของพฤติกรรมแปลกๆ หรือเบาะแสว่าเขาอาจทำอะไรแบบนี้ได้ เฮ้ บัม อาอา ปารีสเธอมีปัญหาอะไร คนที่มีพี่น้อง พวกเขาตีกันมวยปล้ำกัน บางครั้งต้องแยกพวกเขา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลา พวกเขาเข้ากันได้ดี แต่แม้จะมีปัญหาอะไรกับปารีส เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะทำร้ายน้องสาวได้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด งานศพเอลล่าจัดที่โบสถ์ท้องถิ่น ครอบครัวเพื่อนๆ และสมาชิกชุมชนรวมตัวเพื่อกล่าวลา เพื่อระลึกถึงเด็กหญิงตัวน้อยที่จากไปเร็วเกินไป เอลล่าอยากเป็นนักร้อง ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะพูดอะไร ในเวลาอย่างนี้เพราะ เอลล่าเธอเป็นเด็กดื้อ และเธอพูดอะไรที่อยู่ในใจเสมอ เธอแค่ เธอนำชีวิตมาสู่ทุกคน เมืองเล็กอบีลีนเท็กซัส ตกตะลึงสิ้นเชิง การฆาตกรรมที่น่ากลัวของเอลล่าเบนเน็ตวัยสี่ขวบ ไม่สมเหตุสมผล ชาริตี้ไม่รู้จะทำอะไร ไม่เพียงแต่เธอสูญเสียลูกสาว แต่ลูกชายคือคนที่ถูกจองจำเพราะฆาตกรรม ขณะที่ต่อสู้กับความเศร้าโศก ทุกสายตาจับจ้องเธอ สำหรับชุมชน มันเป็นความผิดของชาริตี้ ที่อะไรแบบนี้เกิดขึ้น เป็นความผิดเธอที่สร้างสัตว์ประหลาด ฉันจำได้ว่าคนคุยกัน ว่าปารีสอ่านหนังสือแบบไหน และเล่นวิดีโอเกมแบบไหน ฉันเชื่อว่าชาริตี้ได้รับผลกระทบหนักที่สุด เพราะแม้แต่หนังสือที่เขาอ่าน ใครซื้อให้เขา และแม้แต่วิดีโอเกมที่เขาเล่น ใครอนุญาตให้เขาเล่น ชาริตี้ได้รับคำวิจารณ์มาก คนโหดร้ายกับเธอมาก เธออยู่ในร้าน โอ้เธอคือแม่ที่ โอ้ลูกชายเธอ รู้ไหม ท่ามกลางคำวิจารณ์จากชุมชน ชาริตี้พังทลาย ความรักแรกของเธอปารีส เพิ่งพรากชีวิตความรักที่สองเอลล่า เธอรู้สึกเหมือนสูญเสียลูกทั้งสอง แต่ความจริงคือ ปารีสยังมีชีวิตและเธอยังเป็นแม่เขา แม้จะถูกทรยศอย่างโหดร้าย แต่เหมือนทุกคนในเมือง ชาริตี้ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มา ชาริตี้ต้องการคำตอบ เธอต้องการรู้ว่าลูกชายเธอผิดปกติอะไร เพื่อให้แน่ใจว่าเธอได้รับความยุติธรรมให้ลูกสาว ฉันให้ทำรายการตรวจสอบโรคจิตยุทธเวอร์เชิญ กับปารีส แล้วประเมินใหม่ ผู้ประเมินบอกฉัน เธอสมควรรู้ว่าลูกชายเธอเป็นโซซิโอแพธ แต่ทุกอย่างยากขึ้น เมื่อชาริตี้เริ่มเตรียมการพิจารณาคดี กับเอลล่าวัยสี่ขวบที่ตายไป และลูกคนเดียวที่ยังมีชีวิตคือคนที่พรากชีวิตเธอ เธอต้องเผชิญความจริง ว่าการอยู่เคียงข้างลูกแต่ละคน เธอเสี่ยงที่จะล้มเหลวอีกคน เมื่อฉันไปคุยกับอัยการเขต ฉันต้องเป็นแม่ของเอลล่า เมื่อฉันไปคุยกับทนายฝ่ายจำเลย ฉันต้องเป็นแม่ของปารีส และถ้าฉันพยายาม รวมปารีสและเอลล่าในสมอง ฉันเข้าใกล้ความบ้ามาก การพิจารณาคดีเริ่มเกือบเดือนหลังเหตุการณ์เศร้า ความยุ่งเหยิงแย่ลง เมื่อเธอพบตัวเองยืน กลางห้องพิจารณา ตอนหนึ่ง นั่งตรงกลาง เพราะฉันเลือกข้างไม่ได้ ทั้งสองเป็นลูกฉัน ลึกๆข้างใน ชาริตี้เผชิญความจริง ว่าไม่มีอะไรที่เธอทำได้เพื่อนำเอลล่ากลับมา เธอตระหนักว่าเธอต้องทำ หนึ่งในทางเลือกที่ยากที่สุดในฐานะแม่ และในขณะนั้น เธอเลือกยืนเคียงข้างปารีส ปฏิเสธที่จะทิ้งเขา แต่ตอนนี้เธอไม่เห็นเขา เป็นเด็กไร้เดียงสาที่เธอเลี้ยงมา แต่เป็นฆาตกรที่เขาเป็น เขาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำ และเธอตัดสินใจรักเขาในแบบใหม่ ไม่พยายามช่วยเขาจากความยุติธรรม แต่ทำให้แน่ใจว่าเขาเผชิญหน้าและได้รับความช่วยเหลือทางจิตเวช หลังจากปารีสฆ่าน้องสาว ฉันไม่ได้พยายามช่วยปารีสให้พ้นผิด ฉันอยากให้ปารีสได้รับความช่วยเหลือ สิบห้า สิงหาคม สองพันเจ็ด หลังการพิจารณาเดือน ปารีสสารภาพผิดต่อการฆาตกรรมทุนในศาลเยาวชน เขาได้รับโทษสูงสุดสำหรับเยาวชน สี่สิบ ปี กับปารีสตอนนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในวัยผู้ใหญ่ในคุก ชาริตี้ให้สัญญา ฉันบอกเขาว่าฉันจะรักเขาเสมอ ไม่ว่าอะไร และฉันก็สัญญากับเขา ว่าฉันจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ตราบเท่าที่ชาริตี้จำได้ ชีวิตเธอถูกทำเครื่องหมายด้วยโศกนาฏกรรม แต่ตอนนี้เธอเลือกทางอื่น เธอเลือกเยียวยาโดยเผชิญความจริง ฉันเบื่อที่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ฉันสามารถให้อภัยปารีสสำหรับสิ่งเลวร้ายที่สุดที่จินตนาการได้ แต่ฉันจะไม่เคยสบายใจกับมัน เพื่อให้มีความสงบในตัวเอง เพื่อมีศักดิ์ศรี ถึงเวลาหยุดรูปแบบ ตอนนี้ชาริตี้มุ่งมั่น ที่จะสนับสนุนครอบครัวอื่นที่ผ่านบาดแผล คืนที่เอลล่าตาย ฉันให้สัญญากับเธอ ว่าบางอย่างที่มีความหมายจะเกิดจากความตายของเธอ ดังนั้นฉันตั้งมูลนิธิเอลล่า เพื่อป้องกันความรุนแรงโดยแบ่งปันเรื่องราวเรา ชาริตี้เป็นนักรณรงค์สำหรับการฟื้นฟูสุขภาพจิตเด็ก พูดดังๆเกี่ยวกับการได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสม และสนับสนุนเด็ก ที่อาจมุ่งหน้าไปทางผิด เนื่องจากโรคจิตที่ไม่ได้รับการจัดการ เธอทำทุกอย่างในอำนาจ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดกับครอบครัวเธอ ไม่เกิดกับใครอีก ความทรงจำของเอลล่ายังคงเยียวยาบาดแผลจากโศกนาฏกรรม ที่กำหนดเบนเน็ตมานานเกือบครึ่งศตวรรษ และผ่านเสียงของชาริตี้ เอลล่ายังคงเสนอโอกาสครั้งที่สอง ให้ครอบครัวที่สูญเสียความหวังในการเยียวยา เธอพูดถูกว่ามันจะไม่นำเอลล่ากลับมา แต่มันทำให้เอลล่ายังมีชีวิต ฉันเปลี่ยนปารีสวันนี้ไม่ได้ แต่บางทีโดยทำอย่างนี้ ฉันสามารถช่วยเปลี่ยนลูกของคนอื่น